การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรัง เสริมความมั่นคงในการผลิตน้ำประปา เตรียมความพร้อมรับมือกับอุทกภัยในช่วงปลายปี
นายสิทธิเสกบุญส่งหัวหน้างานผลิตการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรังกล่าวว่าจากฝนที่ตกต่อเนื่องในพื้นที่ทำให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรังต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเนื่องจากสถานีผลิตน้ำตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองตรุดติดกับแม่น้ำตรังสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมทั้งนี้ในการเตรียมความพร้อมรับมือกับอุทกภัยในช่วงปลายปีการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรังได้ทบทวนและปรับปรุงแผนพร้อมถอดบทเรียนปัญหาอุปสรรคจากปีที่ผ่านมาซักซ้อมวิธีป้องกันภายในระบบผลิตน้ำประปาเฝ้าระวังเครื่องสูบน้ำมิให้ถูกน้ำท่วมและย้ายเครื่องสูบน้ำไปยังจุดที่สูงกว่าระดับน้ำท่วมถึงเสริมความมั่นคงในการผลิตน้ำประปาด้วยการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลสูบน้ำและเครื่องสำรองไฟเพื่อให้สามารถผลิตน้ำประปาได้ต่อเนื่องนานแปดชั่วโมงกรณีไฟดับรวมถึงเรือท้องแบนสำหรับขนส่งน้ำมันไปยังสถานีผลิตน้ำประปาเพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำสะอาดสำหรับการอุปโภคบริโภคอย่างต่อเนื่องและเพียงพอในยามเกิดอุทกภัยด้วยยยศพร อัครไกรศรี สวทตรังรายงาน